นี่ไง3 เม็ดไปครับทุกคน เรียบร้อยโดนอีก1คิวสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโน้ต Tuanote นะครับวันนี้นะครับเรากลับไปอีกแล้วนะครับกับปืนเกรียนนะครับอย่างเจ้า FAMAS นะครับเดี๋ยวเราจะเอา FAMAS นะครับ Gen 1นะครับไปลุยซิงเกิลกันนะครับแล้วก็มาดูว่าทำไมบางห้องนะครับถึงตั้งชื่อว่า No FAMAS นะครับ มันแรงแบบว่า ลั่นเร็วนะครับแล้วก็รัวด้วยนะครับแรงด้วยคือเข้าหัวเนี่ย2 เม็ดเนี่ยบอกเลยว่าไปหวันแน่นอนนะครับ ก็เลยแบบว่าบางห้องเนี่ยนะครับห้ามเล่น FAMAS กันนะครับ เพราะว่ามันเกรียนขนาดนี้นี่เองนะครับแล้วก็ยังคงเกรียนนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับบอกเลยว่ายังคงเกรียนอยู่นะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยซิงเกิลกันดีกว่านะครับไปดูว่ามันเกรียนยังไงนะครับไปชมกันเลยครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องกันเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ลองลุยนะครับเอา FAMAS เดินลุยหน่อยละกันนะครับบอกเลยว่าแรงเวอร์ <laughs> แรงเร็วรัวนะครับแรงเร็วรัวนะครับ บอกเลยว่าบางคนต้อง no นะครับบางคนนี่ต้อง no FAMAS เลยนะครับบางห้องนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันหน่อยละกันนะครับ ที่1นะครับต้องเป็นของเรานะครับบอกได้แค่นี้นะครับที่1ก็ต้องเป็นของเรานะ ระดับ FAMAS แล้วนะครับ โดนไป3 เม็ดนะครับ แรงมากนะครับทุกคน เนี่ยแหละครับถามว่าทำไมถึงยังต้องบอกว่ายังต้องโนนะครับเพราะว่ามันโกงขนาดนี้นี่เองนะครับถ้าเกิดระยะใกล้เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนะครับระยะใกล้นี่ดีมากเลยนะ และไกลๆก็อาจจะแบบว่าเล่นยากนิดนึงนะครับ อุ้ยใครยิงผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้ที่1ไหมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่3นะครับ6ตาย3อุ้ยที่1 AK เหรอ AK จะสู้ UZI ได้ไงล่ะครับ แล้ว UZI จะมาสู้ FAMAS ได้ไงครับผมบอกได้แค่นี้แหละ อุ้ยตึงๆไปครับ2 เม็ด2 เม็ดหยุด มาแล้วนะครับ อุ้ยผมเล่น AA อ่ะทุกคน ผมเล่น AA ครับ คุณเกิดปาระเบิด สวย ปามาทำไมครับ นี่ไงล่ะ2 เม็ดไป สวยครับเก็บ2เลยเราเก็บ2เลยนะมาแล้วครับที่1นะครับ คือระยะใกล้ก็โดนเรานะครับระยะใกล้ก็โดนเรา นี่ไงล่ะนะครับยืนทำอะไรครับ ใกล้ไกลก็โดนเรานะครับบอกเลย โอ้โหโดนไปดิทุกคน3 เม็ด สวยนะครับโอ้แย่งจริงที่1ครับทุกคน ที่1ก็เร็วนะครับ16แล้วเก็บ6คิวเหมือนกันนะครับมา FN กับ FAMAS เราจะมาลุยกันหน่อยสิ ลุยกันหน่อยสินะครับ3 เม็ด นี่ไง3 เม็ดไปครับทุกคน เรียบร้อยโดนอีก1คิว นี่ไงครับ น่าเจอป่ะตรงเนี้ย โดนไปอีก1ครับโดนไปอีก1ครับ ขอเอาเดท รีลูกก่อนครับแอบรีลูกก่อนที่1แล้วทุกคน ไวมากผมบอกเลยว่าไวมาก นะครับโอ้โห นะครับแล้วก็จะมี FAMAS ในตำนานด้วยนะครับ FAMAS แดงนะครับโอ้โหถ้าเกิดใครมีนี่บอกเลยว่าตำนานแน่นอนนะครับ ลั่นๆไปครับลั่นๆไปครับเก็บ2เลยครับ ในโกนะครับ1ตัว ชึบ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 รีลูกอยู่แถวนี้เปล่าสวยครับ มานะครับนำมา5คิวเลยนะครับ <laughs> FAMAS นำ5คิวครับถือว่าโอเคนะ สบายเราแหละครับ อุ้ยเหมือนปาระเบิดอยู่ตรงนี้ อุ้ยไม่โดนเหรอ ไม่ทันครับ โอเคในโกตัวหนึ่งนะครับที่1อยู่ในโกเฮ้ยที่2อยู่ในโกครับปาระเบิดดักครับเพื่อมีใครเกิดนะครับ นั่งทำอะไรจ้าโดนไปครับ เดินไปไหนครับ เอาเดทไปกินครับเดทไปกินอุ้ยไม่ตาย ที่หนึ่ง <laughs> ที่หนึ่งไวมากนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวก็ที่หนึ่งแล้วนี่ไงครับ นี่ไงโอเคสวยนะครับประมาณนี้เลยนะครับนี่ไงครับ ถึงว่านะครับบางห้องเนี่ย no FAMAS เลยนะครับมันขนาดนี้นะ รัวเร็วแรงบอกเลยว่าระยะใกล้นี่คือได้เปรียบมากๆนะครับนี่แหละครับข้อดีของ FAMAS นะครับแล้วก็เดี๋ยวดูนะครับทุกคนบางห้องเนี่ยจะเขียนว่า no FAMAS กันนะครับอ่ะ นี่นะครับเนี่ย no FAMAS นะครับเขียนเนี่ย no FAMAS นี่ก็ no FAMAS นะครับ เนี่ย no fa you นะครับนี่ก็ no fa you เหมือนกันนะครับ นี่ก็ no นะครับ FAMAS you นี่ก็ FAMAS you นะครับเนี่ยถ้าเกิดแบบว่าเล่น16คนเนี่ยน่าจะเป็นแบบว่า no FAMAS หมดเลยนะครับเพราะ FAMAS มันโกงนะครับโกงจริงๆนะครับลองจับมาเล่นดูนะครับอันนี้เป็น Gen 1นะครับ ถ้าเป็น Gen 2จะโกงกว่านี้อีกนะครับทุกคน ก็เลยต้องมีการ no ห้องไว้ห้ามเล่น FAMAS ในห้องเล่นทีม16คนนะครับประมาณนี้เลยนะครับ FAMAS โอเคนะครับเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับอยากจะให้รีวิวอะไรก็จัดมาได้นะครับปืนเกรียนปืนโกงเนี่ยจัดให้หมดเลยนะครับ ทุกคนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย